สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาอธิบายนะสกิล Momiji SP นะครับ โอเค มาดูกันที่สกิล1นะครับ สกิล1จะเป็นสกิลโจมตี 1 ฮิต 1 เป้าหมายนะครับทำความเสียหาย 100%ของ ATK นะครับ แล้วก็ตัวสกิล1นี้นะครับ ถ้า Momiji SP นะครับอยู่ในร่างผมขาวนะครับ หรืออยู่ในโหมดของ Into the Wood นะครับ มันจะเปลี่ยนสกิล1เป็นสกิล Leaf Blade นะครับ ตัวสกิล1แบบพิเศษนี้นะครับทำงานยังไงนะครับ ตัวสกิล1นี้นะครับก็จะใช้งานได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในร่างผมขาวนะครับ จะโจมตีเป้าหมาย 1 ตัวนะครับ แล้วก็จะชิ่งไปโจมตีเป้าหมายอีก 1 ตัวนะครับ แบบสุ่มนะครับ สร้างความเสียหาย 75% ของ ATK นะครับ แล้วก็การโจมตีนะครับจะชิ่งไปหาตัวที่มี buff Burn Leaf นะครับมากที่สุดก่อนนะครับ หรือว่าตัว buff ใบไม้ม่วงนะครับ โอเค ก็การอัพสกิลนะครับในแบบธรรมดาก็จะเพิ่ม ในส่วนของความเสียหายนะ 150 15 แล้วก็ 125 นะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นในส่วนของสกิล1แบบพิเศษนะครับ การอัพสกิลก็จะความเสียหายก็จะเพิ่มเป็น 85 นะครับ แล้วก็ที่เลเวล3ก็จะเพิ่มการชิ่งนะครับเป็น 2 ครั้งนะครับ เลเวล4นะครับก็ความเสียหาย 100%นะ แล้วก็ที่เลเวล5นะครับก็จะเพิ่มการชิ่งเป็น 3 ครั้งนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของสกิล2โอเคนะครับ มาดูกันในส่วนของสกิล2นะครับ ตัวสกิล2เนี่ยเป็นสกิล passive นะครับ แล้วก็แสดงผลแค่ตัวเดียวในสนามนะครับ โอเค สกิล2นี้ทำงานยังไงนะครับ เมื่อทำการโจมตีนะครับ ก็จะทำให้ศัตรูนะครับติด debuff Burn Leaf 1 stack นะครับ หรือ buff ใบไม้ม่วงนะครับ buff ใบไม้ม่วงนี้ทำงานอย่างไรนะครับ ก็คนที่ติด buff ใบไม้ม่วงนะครับ เมื่อเริ่ม turn นะครับ จะสร้างความเสียหายทางอ้อมเท่ากับ 10%นะของ ATK Momiji นะครับ แล้วก็แต่ละ stack นะครับจะสร้างพิษระดับ 3 เป็นเวลา 2 turn นะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายทางอ้อมที่ได้รับ 5%นะครับ แล้วก็เมื่อจบ turn นะครับ ก็จะลด debuff เจ้าตัว buff ใบไม้สีม่วงเนี่ยลงไป1 stack นะครับ แล้วก็สามารถติด buff ได้มากสุด 5 stack นะครับ การแจก buff Burn Leaf นะครับ หรือ buff ใบไม้ม่วงนะครับ ซ้ำกับตัวละครตัวเดิมจนครบ5 stack นะครับ มันจะเปลี่ยน buff ใบไม้ม่วงเป็น buff ใบไม้แดงนะครับ ก็คือ buff Red Erosion นะครับ ตัว buff ใบไม้แดงเนี่ยทำงานอย่างไรนะครับ ตัว buff ใบไม้แดงนี้นะครับ มันจะเป็น buff ที่ไม่สามารถล้างออกได้นะครับ ก็มันจะลดเอฟเฟกต์การเพิ่ม move bar 50% นะครับ ก็คือยังไงนะครับเร่งเกรด100 ก็ได้ 50 นะครับ ซึ่งในเกมนี้ส่วนใหญ่มันจะเร่งเกรด 30% นะครับ ซึ่งจาก 30% นะครับ ก็จะเหลือเร่งเกรดได้แค่ 15% นะครับ อันนี้ก็ลดครึ่งต่อครึ่งง่ายๆนะครับ แล้วก็เมื่อได้รับการโจมตีจาก Momiji SP นะครับ จะได้รับความเสียหายทางอ้อมเท่ากับ 80% ของ ATK เจ้าตัว Momiji นะครับ แล้วก็ตัว buff สามารถติดได้นาน 2 turn นะ ไม่สามารถล้างออกได้นะครับ แล้วก็การติด buff นี้นะครับ นอก turn ของเจ้าตัว Momiji เนี่ย จะทำให้ Momiji SP นะครับ ได้รับ move bar เพิ่ม 40% นะครับ เพราะว่าตัว buff ใบไม้ม่วงเนี่ย หรือตัว buff ใบไม้แดงเนี่ย มันสามารถติดนอก turn ของโมมิจิก็ได้นะครับ โอเค มันจะมีอยู่ในทั้งสกิล2แล้วก็สกิล3นะครับ โอเค ต่อมานะครับมาดูกันในส่วนของการอัพสกิลนะครับที่เลเวล2นะครับจะสร้างความเสียหายทางอ้อมเพิ่มขึ้น 10%เนาะแล้วก็ที่เลเวล3นะครับเมื่อเพื่อนร่วมทีมนะครับโดน debuff นะครับแหล่งที่มาของ debuff จะติดเจ้าตัว Burn Leaf 1 stack นะครับสามารถ trigger ได้ turn ละครั้งนะครับก็ตรงนี้แหละครับก็คือมันสามารถสร้าง buff ใบไม้ม่วงนะแล้วก็กลายเป็น buff ใบไม้แดงได้นะครับซึ่งมันจะทำให้ Momiji SP เนี่ยได้รับ move bar เพิ่มขึ้น 40% จากส่วนตรงนี้นะครับโอเคต่อมานะครับ ถ้า move bar ฝั่งตรงข้ามนะครับเพิ่มขึ้นนะครับอย่างน้อย 30% นะครับฝั่งตรงข้ามจะติดในส่วนของ buff ใบไม้ม่วงนะครับหรือ Burn Leaf 1 stack นะครับที่เลเวล4ก็คือถ้าฝั่งนู้นนะครับมีคาไมนะครับกดเล่นเกตพอเล่นเกตซุปพอเล่นเกตปั๊บฝั่งนู้นก็จะติดเจ้าตัวของ buff ใบไม้ม่วงหรือว่า Burn Leaf เลยนะครับต่อมานะครับที่เลเวล5นะครับในส่วนของ buff ใบไม้ม่วงนะครับแต่ละ stack เนี่ยจะลด ATK ฝั่งตรงข้ามลง 10% นะครับแล้วก็ def ลง 10% นะครับแล้วก็เมื่อ Momiji SP นะครับถูกโจมตีนะครับแต่ละ stack ของเจ้าตัว buff ใบไม้ม่วงเนี่ยจะลดคริฝั่งตรงข้ามลงนะครับ 20% ต่อ1 stack นะครับก็คือถ้าเกิดโดน5 stack เนี่ยการโจมตีใส่ Momiji SP นะครับก็จะเท่ากับคริศูนย์ไม่ใช่เท่ากับคริศูนย์ก็คือจะโดนลดคริไป 100% เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวสกิล2นี้นะครับ โอเคต่อมานะครับมาดูกันในส่วนของสกิล3โอเคนะครับก็ในส่วนของสกิล3นะครับเป็นสกิลกดใช้นะครับใช้งาน 3 ลูกไฟนะครับเมื่อกดใช้นะครับก็จะทำให้เจ้าตัว Momiji SP เนี่ยเข้าร่างผมขาวนะครับหรือเข้าในส่วนของสถานะ Into the Wood นะครับเป็นเวลา 2 turn นะครับแล้วก็สร้าง buff Leaf buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับแล้วก็ตัวสกิลนี้นะครับสามารถใช้ได้เฉพาะตอนที่ Momiji SP อยู่ในร่างผมดำนะครับหรือว่าไม่ได้อยู่ในร่างของสถานะ Into the Wood นะครับแล้วก็สกิลนี้ไม่สามารถกดใช้ซ้ำๆได้นะครับก็คือต้องรอให้มันผ่านไป 2 turn ก่อนนะครับถึงจะกดใช้สกิลนี้ได้อีกครั้งได้อีกรอบหนึ่งนะครับโอเค มาดูในส่วนของร่างผมขาวนะครับหรือว่าร่าง Into the Wood นะครับก็จะเพิ่มความเสียหายทางอ้อมที่ได้รับ 20% นะครับแล้วก็ลดความเสียหายที่ไม่ได้ทางอ้อมเนี่ย 20% นะครับ มาดูในส่วนของ Leaf Buff นะครับหรือเจ้าตัวโล่ใบเมเปิลนะครับ ตัว buff นี้จะอยู่ได้ 2 turn นะครับเมื่อได้รับความเสียหายนะครับจะสร้างในส่วนของ buff Burn Leaf นะครับหรือใบไม้ม่วงนะครับ1 stack ให้กับผู้ที่ทำการโจมตีมานะครับแล้วก็เอฟเฟกต์นี้สามารถ trigger ได้ 1 ครั้งต่อ 1 turn นะครับโอเค มาดูในส่วนของการอัพสกิลนะครับที่เลเวล2นะครับถ้าโมมิจินะครับอยู่ในโหมดของร่างผมขาวนะครับหรือว่า Into the Wood นะครับการโจมตีจะไม่สน def 200นะครับก็คือตีเจาะเกราะ200นะครับที่เลเวล3นะครับ buff Burn Leaf นะครับหรือ buff โล่ใบเมเปิลเนี่ยก็จะเพิ่ม def ขึ้นมา 101นะครับ ที่เลเวล4นะครับในร่างผมขาวนะครับความเสียหายทางอ้อมที่ได้รับจะลดเหลือ 10% นะครับแล้วก็เพิ่มการลดความเสียหายที่ไม่ใช่ทางอ้อมเป็น 30% นะครับแล้วก็อัพที่เลเวล5นะครับมันก็จะทำให้เมื่อเริ่มเกมนะครับตัวโมมิจิเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในสถานะ Into the Wood เลยนะครับหรือว่าเมื่อเริ่มเกมก็จะเข้าไปในร่างผมขาวเลยนะครับโอเค ก็ตัวสกิลโมมิจิ SP คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมา test skill กันนะครับ โอเคนะครับก็โมมิจิ SP นะครับถ้าเกิดคุณอัพสกิลเต็มนะเมื่อเริ่มเกมมามันก็จะเข้าสู่ร่างผมขาวเลยนะครับหรือ Into the Wood นะครับแล้วก็จะสร้าง Leaf Buff หรือโล่ใบเมเปิลนะครับ โอเคเริ่มเกมนะเข้าสู่สถานะ ร่างผมขาวนะครับแล้วก็สร้างโล่ใบเมเปิลให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับก็วิธีดูสังเกตง่ายๆนะครับก็จะจากตอนแรกเป็นผมดำนะก็เปลี่ยนเป็นผมขาวนะครับหรือดูอีกที่หนึ่งนะครับก็จะมีในส่วนของ buff เนี่ยที่เป็น buff นกอะอยู่บนหัวนะครับแล้วก็มันก็จะแจก buff โล่ใบเมเปิลให้กับเพื่อนร่วมทีมเป็นเวลา2 turn นะครับโอเค โมมิจิ SP นะครับก็เวลาตีธรรมดานะมันก็จะตีชิ่งอีก3เป้าหมายนะครับแล้วก็จะชิ่งไปหาตัวละครที่มีในส่วนของ buff ใบไม้ม่วงนะครับมากที่สุดก่อนนะครับหรือว่าตัว leaf buff นะครับ โอเคนะครับเมื่อทำให้ศัตรูติดในส่วนของ buff ใบไม้ม่วงเนี่ยครบ5 stack นะครับการที่โดนอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะทำให้ศัตรูติดในส่วนของ buff ใบไม้แดงนะครับ2 turn นะครับ แล้วเมื่อ คุณโจมตีไปอีกนะครับ อันนี้คุณจะสังเกตได้ว่าเฮ้ยทำไม damage มันเยอะกว่าการที่มันชิ่ง3ครั้งนะครับมันก็จะมาจากในส่วนของผลเจ้าตัว buff ใบไม้แดงนะครับที่เวลาโมมิจิ SP โจมตีเนี่ยมันจะทำให้สร้างความเสียหายทางอ้อมนะครับ 80% ของ ATK โมมิจิ SP เข้าอีกนะครับ เอาปะ มันชิ่ง3ครั้งนะครับแล้วมันก็จะสร้างความเสียหายทางอ้อมเข้าไปอีกนะครับ โอเคถ้าเกิดเราตีตัวที่ไม่มี buff มันก็จะชิ่งมาหาตัวที่มีใบไม้มากที่สุดก่อนนะครับ เห็นไหม มันก็จะชิ่งหาตัวที่มีใบไม้ม่วงมากที่สุดก่อน โอเคนะครับ เผื่อหลายท่านไม่เห็นภาพนะครับก็คือ โจมตีนะครับมี buff ใบไม้แดงนะครับก็จะโดนความเสียหายทางอ้อม 80% ของ ATK นะครับตีไป1ที
邪魔。
นะมันจะโดน damage เสร็จนะครับแล้วก็จะโดนความเสียหายทางอ้อมนะครับ
酔いしれなさい。
โอเคเนาะก็ skill Momiji SP ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนเวลาฝั่งศัตรูนะเร่งเกจโจมตีฝั่งเราที่มีในส่วนของ leaf buff นะครับหรือโล่ใบเมเปิลอยู่เนี่ยฝั่งศัตรูก็จะติดในส่วนของ buff ใบไม้ม่วงนะแล้วก็ถ้าเกิดทำให้กลายเป็นใบไม้แดงได้ตัว Momiji SP ก็จะเร่ง move bar 40% นะครับ skill Momiji SP ก็ประมาณนี้นะครับหลายท่านอาจจะงงนะครับว่าเฮ้ยพี่ทำไม Momiji SP มันดู skill เหมือนว่า skill 3มันแบบขัดมันตีเบิ้ลไม่ได้นู่นนี่นะครับจริงๆผมจะบอกว่าไอ้ skill ประมาณเนี้ยมันมีมากับชูเทน SP มาตั้งนานแล้วนะครับแต่แค่ว่าตอนชูเทน SP เนี่ย หลายคน ไม่ค่อยเหมือนกับไม่ได้ไฮมากหรือว่าไม่ได้สังเกตอะไรมากนะครับจริงๆ2ตัวเนี้ย skill แม่งเหมือนกันเป๊ะนะครับแล้วก็ผมไม่แน่ใจนะว่าเขา ทำแบบให้มันแบบจิ้นกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าในเกมเนี่ย2ตัวนี้มันมีอะไรที่เชื่อมโยงกันนะครับที่มันเหมือนกับ Easter egg อะนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู skill ของเจ้า2ตัวนี้ก่อนละกันนะครับ โอเคนะครับ2ตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่ concept คล้ายๆกันนะครับแทบจะเหมือนกันเลยก็ได้นะครับแต่ว่าของโมมิจิเนี่ยมันมาถึงนะครับมันสามารถเข้าไปในร่างผมขาวได้นะครับส่วนชูเทนนะครับต้องคอยกด skill 3เพื่อที่จะเข้าสู่ในร่างที่ว่ามันยืนขึ้นนะครับโอเคโมมิจินะครับมันสามารถตีเบิ้ลได้นะครับในกรณีที่ตัวของ turn มันยังไม่หมดนะครับมันก็จะนับเป็น turn นะครับอันนี้ก็ turn แรกนะ turn แรกมันก็ยังมี buff อยู่มันก็ยังตีเบิ้ลแล้วก็ใช้ความสามารถในร่างของมันได้นะครับดูชูเทนนะครับ โอเคชูเทนเสียเวลากดเป็นอีกทีนะครับอันนี้เข้า turn ที่2นะครับมันจะนับเป็นมันจะตัดเป็น turn นะครับการตีเบิ้ลเนี่ยมันไม่ได้นับเป็น turn นะครับก็คือเข้า turn ที่2มันจะใช้ความสามารถได้1 turn นะครับพอความสามารถหมดมันก็จะอยู่ร่างปกตินะครับ ปุ๊บ กลับเป็นร่างผมดำนะครับ ตีปกติ ชูเทนนะครับตอนที่มันอยู่ในร่างของการยืนนะครับมันก็จะมี2 turn เหมือนกันนะครับ อันนี้มันก็ใช้มันยังใช้ความสามารถในร่างที่มันยืนได้อยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเข้า turn ที่2เข้า turn ที่2ของชูเทนนะครับความสามารถก็จะได้แค่ turn เดียวนะครับพออีกรอบหนึ่งมันจะตัดออกไปแล้วนะครับ ปะ มันจะตัดความสามารถออกไปนะครับ แล้วก็ตีเบิ้ลแบบกลายเป็นธรรมดานะครับ หลายคนอาจจะเห็น Momiji SP แล้วรู้สึกตังหงิดใจนะครับอุ้ยทำไมมันไม่ตีเบิ้ลแบบมีแบบกระจายรอบ2นะครับ จริงๆมันเป็นคอนเซปต์ของชูเทน SP อ่ะมันไม่เชิงหรอกมันคือ มันมีในชูเทน SP มาอยู่แล้วนะครับสำหรับการที่แบบว่าอยู่ในร่างหนึ่งแล้วก็พอตีเบิ้ลแล้วก็เปลี่ยนอีกร่างหนึ่งนะครับ แต่แค่ว่าตอนชูเทน SP เนี่ยหลายคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับ หรืออาจจะไม่ได้สนใจอะไรมันมากนะครับ ก็คือชูเทนก็แค่เป็นยืนแล้วก็นั่งยืนแล้วก็นั่งอาจจะแบบว่า ไม่ได้สังเกตกันนะครับ ก็เลยรู้สึกตังหงิดตังหงิดกับเจ้าตัว Momiji SP นะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันเหมือนกันนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่าทำไมผู้พัฒนามันถึงออกแบบ skill ไอ้สองตัวเนี้ยคล้ายๆกันนะครับ มันจะมี Easter egg นะครับ มันไม่เชิงว่าเป็น Easter egg หรอก มันอาจจะเป็นเทคนิคในการตีบอสนะครับ ใครเป็นสายตีบอสเมื่อสมัยก่อนนู้นนะครับ ต้องบอกว่าถ้าเล่นเก่าอย่างเดียวอาจจะไม่รู้นะครับ คุณอาจจะต้องแบบมีแบบยังไงอะรู้เทคนิคในการเล่นในการตีนิดนึงนะครับ มันจะมี mechanic ของ โมมิจิกับชูเทน ในร่าง SR กับร่าง SR อยู่นะครับ เดี๋ยวผมหาชูเทนก่อนโอเค ชูเทน แล้วก็โมมิจินะครับสองตัวนี้มันเหมือน อันนี้ถ้าเกิดเป็นข้างนอกเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเขาจิ้นกันขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าในเกมเนี่ยมันทำจิ้นจิ้นมาอยู่นะครับ
私の美貌のために食らわせてもらうね。
เดี๋ยวเอาพ่องูมา
お前もあの儀式を行うつもりか？
โอเคนะครับ ในเกมนะครับ มันจะมี passive ของชูเทนนะครับ เป็น passive ลับอยู่นะครับ ถ้าในส่วนของโมมิจิมันตายนะครับ ชูเทนจะได้รับ buff damage นะครับ
ほら。
เนี่ยครับ เดี๋ยวคุณคอยดู เห็นปะ
惜しいわよ。
เนี่ย แล้วชูเทนมันจะได้รับ buff damage ไว้แล้วมันจะขึ้นแบบสัญลักษณ์แบบว่าโกรธอ่ะ อันนี้มันก็เป็น step นะครับ ที่เมื่อก่อนเนี่ย เวลาใช้ไอชูเทนตีบอสเนี่ย มันมี step นี้อยู่นะครับ แล้วก็มันเหมือนเป็นยังไงอ่ะ มันไม่เชิง Easter egg อ่ะ แต่มันก็ดูแบบแบบคู่รักอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็มาเล่นให้ดูนิดหน่อยละกันนะ สำหรับชูเทนกับโมมิจินะครับ ซึ่ง พอ 2 ตัวละครนี้นะครับอัปเกรดกลายเป็นตัว SP เนี่ย2ตัวละครนี้นะครับก็ยังมี skill ที่คล้ายคลึงกันนะครับก็คือในส่วนของการเข้าสู่ในโหมดหนึ่งนะครับเสร็จตีเบิลตีเบิลนะครับพอครบ2 turn นะครับมันก็จะออกจากโหมดที่มันเข้าไปนะครับแล้วมันก็จะตีธรรมดานะครับซึ่งอันเนี้ยอย่างที่หลายคนงงหรือว่าอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยทำไม skill มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับก็คือมันมีในชูเทนมาก่อนแล้วนะครับแต่แค่ว่าไอตอนชูเทนเนี่ยหลายคนไม่ค่อยที่จะสังเกตหรือว่าอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจกับมันมากนะครับก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยชูเทนเอามาเผาเลือดแล้วก็เอามาแบบ เพิ่ม damage ลด damage อะไรเงี้ยนะครับแต่พอกลายมาเป็น Momiji SP เนี่ยมันเป็นตัว damage ไงแบบทุกคนโฟกัสที่ damage พอมันเข้า turn ที่ 2 เสร็จปุ๊บมันกลับมาในร่างธรรมดาแล้วเนี่ย damage ที่มันตีเบิ้ลไปมันไม่แรงทุกคนก็เลยอาจจะให้ความสนใจในส่วนตรงนั้นนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ ผมบอกไปนะครับก็คือในส่วนของการตีชิ่งนะครับมันก็ตีชิ่งแค่ 3 ครั้งนี่แหละนะครับแต่ว่าหลายท่านออกเฮ้ยพี่ทำไม damage มันแบบเยอะจังนะครับก็คือตัว damage มันก็จะมาจากในส่วนของที่ว่าตัวโมมิจิเนี่ยตีตัวที่ติด buff ใบไม้แดงนะครับมันก็จะทำให้ติดในส่วนของไอ้ damage ทางอ้อมเข้าไปอีกนะครับมันก็เลยดู damage ที่แบบเยอะมากๆนะครับแต่จริงๆมันก็แค่ชิ่ง 3 รอบแล้วก็ติดในส่วนของไอ้ buff damage ทางอ้อมตรงนี้นะครับ สำหรับหลายท่านที่อาจจะงงๆหรืออาจจะมีข้อสงสัยนะครับโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์นะครับในส่วนของ การเล่น PVP นะ PVE ด่านต่างๆนู่นนั่นนี่นะครับโอเคก็โมมิจินะครับตอนนี้ถ้าเอาใน PVE นะครับหรือการฟาร์มการเล่นด่านนู่นนั่นนี่ตีมงตีบอสเนี่ยตัวโมมิจิมันยังไม่ใช่ตัวละครที่เป็นทางเลือกในการเอามาตีที่มันเป็นตัวหลักสักเท่าไหร่นะครับในอนาคตอาจจะเอาไว้ตี Uber นะครับที่มีมอนที่มันโดน debuff ได้นะครับหรือว่าอาจจะตีด่านหรือกิจกรรมที่เป็นเฉพาะทางนะครับอาจจะได้ในส่วนตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการ ตีบอสในปัจจุบันนี้นะครับเอาบอสแบบประจำวันนะพวกปลาดงปลาดุกบอสกระดูกบอสนางรำอะไรพวกเนี้ยมันก็มีตัวใน meta ที่ดีกว่าโมมิจิ SP อยู่นะครับตรงนี้ก็เป็นตัวกลางๆนะอาจจะต้องรอกิจกรรมเข้านะครับต่อมานะครับในส่วนของ PVP นะครับ PVP ตอนนี้นะครับโมมิจิ SP ค่อนข้างมะเร็งนะครับผมบอกเลยเพราะว่าโมมิจิ SP นะครับ ในทีมของมันที่จะเอาไปเล่นเนี่ยโมมิจิ SP สามารถเล่นได้หลากหลายทีมมากนะครับมันมีไปตั้งแต่ทีมอาราคาวะนะครับเพราะว่าโมมิจิเนี่ยมันลด damage ที่ไม่ใช่ไอตัวของ damage ทางอ้อมอ่ะ 30% นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะดีมากมันยืนได้นานมากนะครับคุณสามารถเอาไปเล่นกับทีมอาราคาวะที่ใส่เป็นพวก HP หรือว่าใส่เป็น Def อะไรพวกนี้ได้นะแล้วก็เล่นยื้อไปเรื่อยๆนะครับคุณภาพในการเล่นหรือว่าทีมเนี่ยต้นทุนไม่ค่อยสูงมากนะครับก็คือใส่เป็น all def all HP นะครับแต่คุณภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกก็คือมันรออาราคาวะสาดน้ำสาดน้ำสาดน้ำแล้วก็ตัวที่อยู่ในทีมเนี่ยอึดๆยืนได้อันนี้ก็คือโอเคแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับแต่ทีมนี้ต้องใช้ต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับก็คือทีมตีแจมนะครับ โมมิจิในทีมตีแจมนะครับมิตามะที่เขาใส่กันก็จะเป็นในส่วนของกระดูกขาวนะมันสามารถใส่กระดูกขาวก็ได้นะครับใส่เป็นตัวไอ้มิตามะเจาะเกาะก็ได้นะครับหรือจะใส่เป็นหมาไฟก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นทีมตีแจมเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใส่เป็นกระดูกขาวคีดแดมคีดร้อยนะครับ เพื่อที่จะให้มันแจมแล้วก็จบไปเลยนะครับอันนี้ก็จะ เป็นตัวละครที่เอามาแทนโอนิได้ไหมก็ กลางๆนะครับถามว่า มันเอามาแทนโอนิได้เลยไหมมันไม่เชิงว่าจะแทนได้นะครับแต่ว่ามันเอามาเล่นในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับถ้าโอนิเนี่ยก็จะเล่นเป็นแบบคาราสุ2คาราสุอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเล่นแก้ดงแก้ดาบเล่นตีเจาะเกาะไปนะครับแต่ว่าโมมิจิเนี่ยจะเล่นเป็นแบบว่าตีตัวตัวหนึ่งให้มันตายนะครับก็คือแบบตีแล้วให้มันชิ่งไปชิ่งมาชิ่งไปชิ่งมาก็ถ้าเกิดแจมบ่อยๆโมมิจิก็สามารถฆ่าได้ทีละ2ตัว3ตัวนะครับแต่ว่าอย่างโอนี้เนี่ยโอนี้มันสามารถ ฆ่าได้ทีเดียวหมดดงอะไรเงี้ยนะครับก็ ตัวตำแหน่งก็คือตำแหน่ง damage เหมือนกันแต่ว่าวิธีการเล่นเนี่ยอาจจะต่างกันนะครับค่า status ก็ประมาณนี้นะคีร้อยคี dam สัก260 70นะครับ ก็ว่ากันไปแล้วแต่ท่านจะเอาไปใส่นะครับส่วนไอทีมล่างเนี่ยจะเป็นหมาไฟนะครับทีมตีแจมก็จะเป็นเจาะเกาะกับกระดูกขาวนะครับแล้วก็ต่อมานะครับมันก็จะเล่นในส่วนของพวกทีมยูกิพีนะครับทีมกับพ่องูอะไรพวกเนี้ยนะครับ อันนี้มันสามารถเอาไป adapt หรือว่าเอาไปแปลเปลี่ยนเล่นได้หมดนะครับเพราะว่าโมมิจิ SP เนี่ย ใน PVP ตัวละครมันค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นนะครับใส่เป็นหมาไฟนะครับมันสามารถสวนพวกตัว damage ที่ตัวบางๆตายได้หมดเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับคือ โมมิจิเนี่ย ถ้ามันใส่เป็นหมาไฟใช่ปะไอพวกตัว damage ที่เป็น damage จ๋าๆนะครับตัวมันจะบางมากนะครับอย่างโอนิก็บางนะครับไอตัวของ ยามะ SP เนี่ยถ้าไม่มีโล่กันคิหรือต่อให้มีโล่กันคิเนี่ยถ้าโดนโมมิจิสวนที่เป็นหมาไฟสวนมาก็ตายได้เหมือนกันนะครับพ่องูก็ตายได้นะครับถ้าเกิดแบบว่า damage บึ้มเดียวฆ่าโมมิจิ SP ไม่ตายนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันสามารถไปประยุกต์เอาไป adapt หรือว่าเอาไป แปลงเอาไปเล่นได้หมดนะครับเพราะว่าตัวโมมิจิ SP เนี่ยค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นพอสมควรนะใน PVP นะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นมะเร็งเลยนะครับแล้วก็ทีมนี้ค่อนข้างที่จะกำลังมาแรงนะครับ ก็คือพ่องูเอ้ยไม่ใช่ก็คืออาราคาวะนะครับโมมิจิชิรนุยเกะนะครับอีกตัวนึงอาจจะเป็นแม่งู SP นะครับหรือว่าอาจจะไม่ใช่เกะอาจจะเอาใครสักคนหนึ่งเข้ามาใส่นะครับทีมนี้ค่อนข้างที่จะมะเร็งใน rank สูงๆเลยนะครับเพราะว่าเวลาผมกด PVP เนี่ยไม่เจอทีมนี้บ่อยมากก็คือมันไม่ได้ทรงทีมนี้นะแต่คือไอ้2ตัวนี้ดีกว่า2ตัวนี้นะครับใน rank สูงๆเนี่ยเยอะมากช่วงนี้เพราะว่าอาราคาวะ อย่างที่บอกครับมันมีลด damage โมมิจิก็มีลด damage อีกนะครับแล้วถ้าเกิดโมมิจิใส่เป็นหมาไฟเนี่ย คือแบบมันสามารถสวนตัว damage ตายได้เลยไงหรือว่าตัวที่เป็นตัว sup หรือว่าตัวเล่นเกตอะไรเงี้ยที่แบบไม่ได้มีเลือดเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับมันสามารถโดนสวนแล้วก็ตายได้เลยนะครับคือไอ้2ตัวเนี้ยเริ่มมานะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นมะเร็งนะครับใน rank ประมาณ30ดาว40ดาวพวกเนี้ยนะครับส่วนใน rank ล่างๆนะครับหรือ rank 2004 2007พวกตั้งแต่ 2000 ตั้งแต่ tier 9มั้งตั้งแต่ tier 9ลงมานะครับจะเป็นมะเร็งทีมนี้นะครับเห็นค่อนข้างบ่อย ตั้งแต่ tier 9ลงมาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเล่นทีมนี้กัน นี่ ทีมแม่งคือทีมแม่งทรงนี้เลยเว้ยไอทีมตีแจม tier 9นะครับฮาคุแม่งงูแล้วก็โมมิจิแล้วก็ตีแจมตีชิ่งนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเล่นในระดับสูงขึ้นนะครับทีมมันก็จะค่อนข้างที่จะหลากหลายขึ้นนะครับมันค่อนข้างที่จะไปได้หลากหลายทีมนะสำหรับในส่วนของ PVP โมมิจินะครับโอเค ก็สำหรับอธิบาย skill นะโมมิจิ SP ก็ประมาณนี้นะครับก็ใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับตัวโมมิจิ SP นะครับก็เดี๋ยวให้คะแนนนะครับก็สำหรับ PVE ตอนนี้ก็กลางๆนะไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก PVP เนี่ยโอ้โหตอนนี้คือแบบ top form มากนะครับโมมิจิ SP top form สุดๆนะครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องของการฟาร์มมิตมะ 11 อะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่ตัวละครที่จะเอาไปฟาร์มอะไรขนาดนั้นนะครับมันเอาไปตีบอสได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดไปฟาร์มอะไรเนี่ยอย่าหาทำนะครับโอเค ก็โมมิจิ SP ก็ประมาณนี้เนาะก็ skill ก็ค่อนข้างที่จะคล้ายชูเทนนะครับหลายท่านก็อาจจะสังเกตหลายท่านก็อาจจะไม่สังเกตก็มาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายไปละ